Recording in progress.
โอเค งั้นขอเริ่มอีกรอบหนึ่งเนาะก็คือว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงลูก7ระดับขอทบทวนอีกนิดนึง นะครับ ในแต่ละระดับก็จะมี ส่งผลกระทบกับเราในแต่ละแบบ นะครับ ถ้าเราที่เป็นถูกเลี้ยงดูจากพ่อแม่ ซึ่งพ่อแม่ไม่ได้ perfect เนี่ยไม่มีใคร perfect เพราะฉะนั้นในเราแต่ละคนเองถ้าพูดถึง นะฮะเราอาจจะต้องมาดูว่าถ้าเราฟังเพื่อตัวเองเราจะพบว่าเอ๊ะงั้นเราอาจจะมีขาดการพัฒนา ในช่วงไหน และช่วงนั้นเนี่ยมีผลกระทบกับเรายังไง แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ เราก็อาจจะมีโอกาสได้ เข้าใจหรือว่า รู้หรือปรับตัวเองในการที่เราจะเลี้ยงลูกยังไง หรือเราจะมีวิธีแก้ไขอะไรเมื่อเรารู้ว่าเราพลาดในพัฒนาการหรือในระดับไหนของลูก ซึ่งอันนี้เป็น หัวข้อที่เราเรียนจาก MRI Fathering ของ Arthur Berg นะครับ เราพูดถึงการที่ระดับแรกที่อยู่ในครรภ์ใช่ไหม ก็คือ เป็นระดับที่ เด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยถูกสร้างรากฐานความมั่นคงภายในนะครับ ซึ่ง จากแม่เนี่ยผ่านรกนะครับ เป็นความผูกพันเป็นส่วนที่ตาประทับทางชีวภาพนะฮะของแม่ นะครับ แต่ขณะที่พ่อเนี่ยนะครับเป็น ตาประทับในส่วนของจิตวิญญาณนะฮะที่ส่งผลกับลูก ถ้าในช่วงที่ อยู่ในครรภ์เนี่ยนะครับ พ่อกับแม่เนี่ยนะครับไม่รู้สึก ยอมรับนะฮะหรือเด็กในครรภ์รู้สึกตัวเองไม่เป็นที่รักนะฮะจะส่งผลกับความมั่นคงข้างในของเขา ศูนย์กลางข้างในของเขานะ เราพูดถึงตัวพ่อนะฮะ ถ้าพ่อหรือแม่ที่โกรธ แล้วก็ไม่พร้อม รู้สึกปฏิเสธลูกเมื่อมีการตั้งครรภ์นะฮะ ทั้งที่ลูกอยู่ในครรภ์ก็จะทิ้งรอยประทับบนตัวเด็กนะฮะ แล้วลูกจะถูกสร้างมาเนี่ย จะมีผลกับเขามากนะและรอยประทับของพ่อเนี่ยในความไม่ต้องการเด็กเนี่ย ก็จะ เขาเรียกว่ามันจะมีรอยประทับที่ลึกกว่าด้วยนะครับสำหรับพ่อเองนะฮะ ผลเชิงลบที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อพ่อแม่ นะครับ ส่งความรู้สึกให้กับเด็กในครรภ์ว่า เขาไม่อยากได้ นะครับหรือปฏิเสธการตั้งครรภ์เราพูดถึงผลทางลบที่เกิดขึ้น หรือ เสียใจนะครับหรือปฏิเสธหรือรู้สึก เชิงลบกับการตั้งครรภ์แล้ว เด็กเหล่านี้เมื่อเขาเนี่ยอยู่ในครรภ์เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สับสนนะครับ แล้ว มันเป็นการที่เขารู้สึกถูกปฏิเสธอย่างชัดเจนนะครับ เด็กเหล่านี้เวลาที่เขาโตขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาจะโตขึ้นมาด้วยบุคลิกภาพที่ ไขว่คว้าในการดำเนินชีวิต แรงขับในการดำเนินชีวิตของเขาจะค่อนข้างดุดัน นะครับแล้วก็รุนแรง แล้วก็มีความอยาก กระหายมากในการอยากจะพัฒนาตัวเองและความสามารถของตัวเองและมีความก้าวร้าวอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เมื่อเขาโตขึ้นเด็กเหล่านี้จะมีท่าทีของอยากชนะอยากแข่งขันอยากเป็นที่หนึ่ง นะฮะต้องการเครดิตต้องการใบรับรองเยอะแยะมากมายถ้าเรียนต้องเรียนให้ดีเป็นที่หนึ่งนะครับในโรงเรียนแข่งขันถ้าอยู่ในทีมก็แข่งขันกับคนในทีมอย่างเงี้ย ทุกอย่างต้องดูดีมากสำหรับเขานะครับ เพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้เมื่อโตขึ้นเนี่ยนะครับ เครื่องหมายที่เราจะเห็นเขา ว่าเด็กเหล่านี้ มีผลจากการถูกปฏิเสธตอนอยู่ในครรภ์เมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่นะ สังเกตว่าเด็กคนเหล่านี้จะพึ่งพาสภาพแวดล้อมภายนอกหรือโลกภายนอกสูงมาก สูงเกินกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับแก่นแท้ที่อยู่ข้างใน ที่จะอธิบายเหมือนกับว่าการเพราะฉะนั้นหมายความว่าในภาพตรงข้ามคือ ถ้าเด็กหรือลูกที่อยู่ในครรภ์ได้รับการยอมรับได้รับการต้อนรับ พ่อแม่ดีใจที่มีเขา นะครับ ไม่ปฏิเสธเขานะฮะ ภาพตรงข้ามคือเด็กเหล่านี้จะถูกพัฒนาแก่นแท้ที่อยู่ข้างใน ศูนย์กลางของแก่นแท้ของเขาอ่ะ จะดีนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันเหมือนกับเรากำลังวางรากฐานความมั่นคงภายในให้กับ ตัวเด็กนะฮะ เพราะฉะนั้นพอเด็กที่ถูกปฏิเสธ เด็กจะพึ่งพาสิ่งที่อยู่ข้างนอกมากกว่าข้างใน เพราะข้างในเขาขาดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ยกตัวอย่าง อาเธอร์ยกตัวอย่างเรื่องนึงก็คือว่า เขาเคยทำงานเป็นอยู่ในเกี่ยวกับ service ตอนเขาเป็นหนุ่มๆเขาไปทำงาน service นะครับ แล้วก็วันหนึ่งเขาไปที่บ้านของเศรษฐีผู้หญิงคนนึงที่รวยมากก็ยกตัวอย่างนะครับ แล้วเขาก็ไปเคาะประตูนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็พรวดพราดออกมาแล้วก็แบบหน้าตาถมึงทึงอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ระเบิดอารมณ์ใส่เขาเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้หญิงคนนี้นะครับ ทีวีเขาเสีย แค่ทีวีเสียนะ แล้วช่างเนี่ยมาซ่อมไปแล้วหนึ่งครั้งยังไม่ดีขึ้นแล้ววันนี้อาเธอร์ก็มาซ่อมอีกรอบหนึ่งแล้วเขาบอกว่ารู้ไหมว่าเนี่ยมันส่งผลกับเขาแค่ไหนคือเขาพลาดดูเกมที่เขาชอบเนี่ยในคืนวันพฤหัสเนี่ยหายไปเลยไม่ได้ดูนะฮะ แล้วก็กระฟัดกระเฟียดใส่เขานะครับ แล้วเขาบอกว่านี่มันกลายเป็นอาทิตย์ที่แย่ที่สุดในชีวิตของเขาเลยนะ คือสิ่งหนึ่งที่มันคิดในใจก็คือว่าโอ้ นี่ขนาดแค่ไม่ได้รับการบริการหรือรับการซ่อมนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยพลาดแค่การดูเกมที่ตัวเองชอบเท่านั้นเอง ยังเป็นขนาดนี้นะ และถ้าสมมุติว่าเกิด วิกฤตการณ์ในชีวิตหรือมีปัญหาหนัก เขาจะตอบสนองขนาดไหน คนที่ถูกปฏิเสธ ในระดับแรกนี่นะ พอเขาโตขึ้นมานี่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือว่าคนเหล่านี้จะสร้างโลกที่เป็นวัตถุนิยมสำหรับตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม รถนะครับ แหวนเครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์ของตัวเองห้องทำงานนะครับ เกียรติยศสิทธิพิเศษต่างๆเขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ตำแหน่งนะครับเพราะนี่คือสิ่งที่สร้างความมั่นคงให้กับเขาซึ่งมันเป็นโลกภายนอกนะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่โลกภายนอกถูกรบกวน นะครับปฏิกิริยาของเขาจะโกรธ อย่างรุนแรงเนาะ ต่อคนที่ก่อกวนหรือต้นเหตุของมันนะ แล้วก็มีอารมณ์ที่แปรปรวนอย่างชัดเจนเนี่ยนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ถูกวางรากฐานตั้งแต่อยู่ในครรภ์ หรือได้รับรู้ว่าตอนอยู่ในครรภ์เขาไม่เป็นที่ต้องการ เขาไม่ดีใช่ไหมไม่มีที่สำหรับเขาในโลกนี้ หรือเขาออกมาเบียดเบียนพื้นที่ของคนอื่นนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่น่าสนใจนะฮะ ถามว่าเราจะมองหรือรู้ได้ยังไงนะครับ ว่า คนหนึ่งคนเนี่ย เขาบกพร่องหรือเขาขาดการพัฒนาในเลเวลนี้นะฮะ สังเกตง่ายมากก็คือคนเหล่านี้ชอบมองหาวิธีแก้ไขปัญหาจากภายนอกทันที มากหรือเขาเริ่มจากการดีลกับภายในของตัวเองก่อนนะ มองว่าความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยของเขาเนี่ยเขาแสวงหาจากภายในหรือภายนอก สำหรับคนคนนั้นนะครับ เวลาเกิดโศกนาฏกรรมในชีวิตเกิดวิกฤตการณ์ในชีวิตเนี่ยครับเขารับมือหรือแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเริ่มต้นจาก ภายในก่อนหรือมองออกไปหาข้างนอกก่อนนะ บางคนเขาบอกว่า สมมติเกิดวิกฤตการณ์หรือสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตเนี่ย คนที่มองหาข้างนอกก่อนเราจะถามว่าเราจะดูยังไงเราดูว่า สังเกตลองถามเขาว่ามีใครอยู่กับเขาตอนนั้นบ้าง แล้วถ้าเขาจะชี้แต่ว่าคนนั้นไม่อยู่กับเขาคนนี้ทอดทิ้งเขา ไม่มีใครช่วยเขาอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่จะมองว่าเขาเริ่มต้นจากภายนอกก่อนเนาะแต่ถ้าเราเริ่มจากภายใน นะครับเขาจะตอบสนองแบบอื่นนะฮะ งั้นบางคนเนี่ยเวลาที่เราเห็นเมื่อเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ หมายความบางคนโปรไฟล์ดีเนาะเก่งไปหมดนะครับ ถ้าดูรีซูเม่นี่สวยงามมากนะ top ของห้องเรียนเก่งมากนะแต่ไม่ได้หมายความว่าคนเรียนเก่งหรือทำงานเก่งหรือโปรไฟล์ดีทุกคนเนี่ยจะบกพร่องในเรื่องนี้นะแต่หมายความว่าตัวเหล่านี้เป็นตัวที่มันเป็น เหมือนกับเป็น yellow flag หรือ red flag ให้เราต้องเห็นก่อนแล้วเราต้องคุยเขาก่อนว่าในทัศนคติของเขาเป็นยังไง นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึง เด็กเหล่านี้ที่เขาขาดความมั่นคงภายใน เนาะ และเขามองเห็นเพราะฉะนั้นภาพหนึ่งที่เห็นมากก็คือเขาให้คุณค่ากับสิ่งที่อยู่ข้างนอกตัวเขาอะ มากำหนดตัวเขานะมากำหนดตัวเขา นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนเหล่านี้ไปทำงานถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราทุกคนเนี่ยอย่างที่บอกนะครับพี่ย้ำอีกรอบหนึ่งว่า เราทุกคนเนี่ยจะ ขาดการพัฒนาในระดับใดระดับหนึ่งแน่นอนเพราะพ่อแม่ของเราไม่ perfect ทีนี้สิ่งที่อยากจะชวนเรามองก็คือว่า เรายังไม่พูดถึงวิธีแก้ไขแต่เมื่อคนเหล่านั้นเนี่ยถูกเติบโตมาด้วยภูมิหลังแบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องช่วยให้เขาฟิตกับที่ที่เขาอยู่ แล้วเราก็ต้องระวังไม่ให้เขาไปอยู่ในที่ที่เขาไม่ฟิตถูกไหมฮะในเมื่อเขาเป็นแบบนี้นะครับงั้นถามว่าเวลาที่เรา มองคนเหล่านี้เวลาที่อยู่ในองค์กรในคริสตจักรในทีมงานนะฮะ หนึ่งนะครับ เขาเหมาะกับแบบไหน เนาะ หรือ วันนี้ถ้าตัวเราอ่ะเกิดมองเห็นว่าเฮ้ยเรามีความรู้สึกแบบนั้นไหมหรือเป็นแบบนั้นไหมแล้วเราถามว่าตอนนี้เราอยู่ถูกที่ที่เราจะ สามารถจะมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลยังไง บอกว่าหนึ่งนะครับ เขาจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมการทำงานที่มีเสถียรภาพ เสถียรภาพหมายความว่าไง ชัดเจนคงที่ แล้วก็ดราม่าต่ำนะฮะ ซึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นลักษณะของ ทำงานในรูปแบบของ งานที่ ไม่เครียดเกินไปนะครับงานที่มีขั้นตอนชัดเจนนะครับงานที่มั่นคงที่เขาจะเรียนรู้ได้แล้วก็เห็นภาพได้เร็วใน3หรือ4สัปดาห์แรกของการทำงานนะครับ ให้เขาสามารถจะเข้าใจขั้นตอนได้แล้วขั้นตอนเหล่านี้มีเสถียรภาพนะ เขาจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลมากขึ้นนะครับ สองเขาต้องอยู่ในทีมที่แข็งแกร่งนะฮะ หมายความว่าไงหมายความว่าเรานึกภาพว่าคนที่ ถ้าให้เราเลือกได้เนี่ยเราอยากจะทำงานกับคนแบบไหนคือคนที่ หนึ่ง ไม่เอาคนเนาะ เอาแต่ผลงาน เพราะเขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ภายนอกเขานะครับ ทำงานกับทีมก็แข่งกับทีมนะฮะ แล้วก็ เหมือนเขาเรียกว่าขวนขวายหรือต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่ง สิ่งที่อยู่ข้างนอกเหมือนที่เราคุยกันแต่ต้นเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องมีทีมที่แข็งแกร่ง ถ้าคนเหล่านี้เรานึกภาพคนเหล่านี้ที่ขาด grounding หรือขาดรากฐานข้างในที่มั่นคง และเขาอยู่รวมกันทั้งหมดในทีมงานเราว่ามันจะเป็นแบบไหน นะครับแต่ในขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่า เรามีคนแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาต้องอยู่ในทีมที่ มีคนที่มีความมั่นคงภายใน อยู่เยอะกว่าเนาะอยู่เยอะกว่านะฮะถึงทีมเนี่ยถึงจะรับมือกับเขาได้ดีนะฮะ เพราะว่าคนประเภทนี้จะหงุดหงิดไปทั่วเลยถ้าวันจันทร์มาถึงโต๊ะเขาเลอะเทอะเพราะว่าพนักงานไม่มาทำความสะอาดในช่วงสุดสัปดาห์สมมติเงี้ยนะ เขาจะหงุดหงิดเพราะสภาพแวดล้อมข้างนอกเขาอะ เป็นตัวบอกความมั่นคงของเขา นั้นเวลาที่เขาเจอ disruption หรือเจอการรบกวนการเปลี่ยนแปลงกระทันหันคนเหล่านี้จะรับค่อนข้างยากแล้วก็จะ overacting มากหรือจะแสดงอาการมากกว่าคนอื่น เพราะว่าความมั่นคงของเขาถูกรบกวนอย่างเงี้ยนะฮะ หรือเขาต้องอยู่ใต้ผู้นำที่เข้มแข็งนะฮะ เขาบอกว่าโดยปกติสัดส่วนในทีมงานที่มีผู้นำที่เข้มแข็งเนี่ยกับคนกลุ่มนี้ควรจะเป็น2 ต่อ 1หมายความว่า ถ้าเรามีทีม10คนนะครับอย่างน้อยเนี่ย5 ถึง 6คนควรจะเป็นคนที่มี grounding ที่ดีแล้วคือมีรากฐานภายในที่มั่นคงและดีลกับ4คนที่ยังขาดอยู่อย่างเงี้ยพอไหว นะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยทีมจะมีปัญหามากนะ เพราะว่าคนเหล่านี้ อาจจะมีปัญหาทางอารมณ์เมื่อสิ่งต่างๆเขาเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเขาเปลี่ยนนะครับ ต้องอยู่เหมือนที่บอกครับต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เปลี่ยนแปลงบ่อย นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สภาพแวดล้อมข้างนอกเขาเปลี่ยน บ่อยหรือมีสิ่งที่คาดเดาได้ยากนะฮะ คนเหล่านี้ จะค่อนข้างลำบากนะครับ ยิ่งถ้าต้องแชร์พื้นที่ทำงานหรืองานนั้นเปลี่ยนแปลงนาทีสุดท้ายบ่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตำแหน่งหรือที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขานะ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้สรุปก็คือว่า เขาต้องชัดเจนมากกว่าเขาต้องการความชัดเจนมากกว่าคนกลุ่มอื่น ต้องอยู่ในที่ที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ่อยๆนะครับและมีทีมที่แข็งแรงทีมที่เติบโตข้างในเยอะหน่อยนะครับหรือมีผู้นำที่เข้มแข็ง ก็สามารถที่จะช่วยให้เขาทำงานได้อย่างดีมากขึ้น นั้นถามว่า เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเนาะเราที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ทำงานหลายคนในนี้ก็เป็น leadership นะครับเป็น leader ในองค์กรหลายคนก็เป็น leader ในคริสตจักร นั้นเวลาที่เรานึกถึงทีมงานผู้นำของเรา นะครับ ถ้าให้เลือกได้เนาะ นะฮะ คนหนึ่งมีทักษะน้อยกว่า แต่ คนเหล่านี้มีความมั่นคงภายในมากกว่า นะครับกับคนที่มีความแต่เก่งโปรไฟล์ดีนะฮะ แต่ข้างในเปราะบางและขาดความมั่นคงภายใน เราจะเลือกแบบไหน เขาบอกว่าอาเธอร์แนะนำว่าให้เราเนี่ยเลือก คนที่ ทำงาน เลือกคนที่ทักษะน้อยกว่าแต่มีความมั่นคงภายในมากกว่าเพราะนะครับทักษะเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้สอนได้ สร้างขึ้นได้นะเมื่อเวลามันผ่านไปนะครับ นี่ก็เป็นส่วนแรกและก็เป็นระดับแรกที่เราจะพูดถึงกันเนาะ สรุปก็คือว่าระดับแรกคือระดับที่อยู่ในครรภ์ นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ก่อร่างศูนย์กลางของตัวเด็ก และที่สำคัญก็คือการวางรากฐานความมั่นคงในตัวเขา แล้วก็จริงเนาะบางครั้งเราเคยเห็นไหมครับว่า หลายคนเนี่ยเขาไขว่คว้าหา ชื่อเสียงหาความสำเร็จสูงมากกว่าคนอื่น พี่ไม่กล้าจัดนะว่าเป็นเพราะอะไร แต่ภาพนั้นสะท้อนภาพนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแสดงว่าบางทีเนี่ยคุณค่าของเขาเนี่ยข้างในมันน้อยกว่า เขาเลยต้องหาคุณค่าจากโลกข้างนอกมากกว่า เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหม เวลาเรานึกถึง คนเหล่านี้ มีโอกาสที่จะ แข่งขันสูง นะครับ แล้วทะเยอทะยานสูงแล้วก็ไม่ใช่ทะเยอทะยานในทางดีแต่ทะเยอทะยานในก้าวร้าวทะเยอทะยานในการแบบ ที่จะเหยียบคนอื่นขึ้นไปเพื่อจะสูงกว่าเพื่อจะดีกว่า อาจจะไม่ใช่เพราะเขาไม่ใช่คนไม่ดี แต่เพราะเขาแค่แสวงหาความมั่นคงข้างนอกมากกว่าเพราะเขาขาดความมั่นคงข้างใน สิ่งหนึ่งที่ ถามว่าเรา ถ้าวันนี้ เราเห็นตัวเราหรือเราเห็นลูกของเรา เป็นแบบนี้ หรือเราเห็นคนที่เราดูแลอยู่เป็นแบบนี้เราจะทำยังไง ผมว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ให้เขาเห็นให้ได้ว่าคุณค่าเขาอยู่ที่ไหนในพระเจ้า เรื่องนี้สำคัญเนาะ ผมว่านี่เป็นเหมือนกับ แอนติโดทหรือมันเป็นยาขนานที่จะช่วยได้ก็คือว่า เราต้องช่วยเขากลับมาให้เห็นให้ได้ว่าพระเจ้าเนี่ย เห็นคุณค่าเขาแค่ไหน แล้ว เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่ ขาดการพัฒนาในระดับนี้ ถูกปฏิเสธมาในระดับนี้นะฮะ ก็คือเรื่องของหัวใจพระบิดาสำหรับพี่นะ การที่เขาเข้าใจว่า สุดท้ายแล้วคุณค่าของเขาไม่ได้อยู่ที่พ่อแม่ของโลกนี้เท่านั้น และคุณค่าของเขาไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกหรือสิ่งที่อยู่ข้างนอกเป็นตัววัดคุณค่าของเขา แต่ การที่เขาเข้าใจหัวใจของพระเจ้าพระบิดา นะฮะว่าพระเจ้าเนี่ยรักเขาแค่ไหน และเขาเป็นลูกที่รักยังไง ผมว่าอันนี้อาจจะช่วยได้ แล้วเราอธิษฐาน ถ้าเราเป็นพ่อแม่สิ่งที่ผมกำลังคิดก็คือว่า ให้เราอธิษฐานสารภาพบาปกับพระเจ้า จริงๆผมว่าเราอธิษฐาน cover ได้นะให้เราอธิษฐานสารภาพบาปกับพระเจ้า ถ้าวันนี้เราเคยมีความคิดลบ ตอนที่ลูกของเรายังอยู่ในท้อง เราเคยมีความคิดปฏิเสธเราเคยมีความคิดที่ เหมือนลังเลหรือเรามีความคิดที่ เหมือนไม่พร้อม แล้วก็ไม่อยากได้เขา อย่างเงี้ยนะให้เราสารภาพบาปกับพระเจ้าเรื่องนี้ และขณะเดียวกันขอให้เราอธิษฐานที่จะตัดความสัมพันธ์เรื่องนี้กับเขา นะฮะให้อธิษฐานเผื่อเขาและอวยพรเขา อวยพรที่เขาจะเป็นที่รัก อวยพรที่เขาจะได้รับคุณค่าใหม่ที่มาจากพระเจ้า และตัวเราเองวันนี้ก็จะต้องเป็นพ่อแม่ที่จะย้ำคุณค่าของตัวเขาให้มากขึ้นนะครับ เพราะเรื่องเหล่านี้มันเปลี่ยนได้โดยพระเจ้า เด็กหลายคนผู้ใหญ่หลายคนวันนี้ที่เราเจอหลายคนเราก็เห็นว่า ตัวเขาก็ ผมก็มีโอกาสได้โค้ชหลายคนบางคน นะฮะอายุมากแล้วแต่ก็ยังไม่พบว่าตัวเองมีคุณค่าเพียงพอ แต่เมื่อเขา เข้าใจถึงหัวใจของพระบิดา เขาได้รับการเปลี่ยนแปลง เมื่อเขารู้ว่าเขาเป็นใครสำหรับพระเจ้า แล้วเขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแบบลูกไม่ใช่แบบคนงาน มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วเขาก็เริ่มเขาได้รับการเติมคุณค่าจากภายในมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรสายนะครับแม้ว่าสิ่งเหล่านี้ อาเธอร์ชี้ให้เห็นว่ามันมีผลกับเด็กยังไงเมื่อความรู้สึกของพ่อแม่ คำพูด หรือแม้แต่ความคิดของเราที่มีต่อลูกในครรภ์นะครับ แต่ขณะเดียวกัน พระเจ้าก็มีวิธีการที่จะแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือเรานะฮะถ้าเรารู้สึกตัวเราขาดคุณค่าภายใน เรารู้สึกแบบ ขาดความมั่นคงภายใน เราก็แสวงหาจากสิ่งที่อยู่ข้างนอก ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแล้วก็เป็นเลเวลแรกที่เรากำลังพูดถึงกัน นะครับ ก็คงจะขอจบ เลเวลแรกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ